เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ หลังจากนายกิติศักดิ์ปิ่นแก้ว อายุ ยี่สิบหก ปี ตกลงมาจากชั้น ห้า คอนโดบางพลี สอง ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ที่เกิดเหตุบริเวณหน้าตึก ห้า ชั้น พบนายกิติศักดิ์ปิ่นแก้ว อายุ ยี่สิบหก ปี นอนตะแคงอยู่กับพื้นถนน ข้างหน้ารถยนต์กระบะอีซูซุ หมายเลขทะเบียน รอเรือถอสันฐาน แปดหนึ่งเก้าสอง กรุงเทพมหานคร ได้รับความเสียหายที่กระจกด้านหน้า ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจ ก่อนรีบนำส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลบางพลีตามสิทธิการรักษา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเล่าว่านายกิติศักดิ์ได้มีปากเสียงกับแฟนสาวเมื่อช่วงเย็น หลังจากนั้นได้มานั่งดื่มสุราอยู่ที่ร้านค้าจนดึก เมื่อช่วงเช้าได้ขอกุญแจประตูด่านฟ้ากับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาต เห็นว่านายกิติศักดิ์อยู่ในสภาพไม่เป็นปกติ หลังจากนั้นนายกิติศักดิ์ได้ไปนั่งบนบันไดชั้นห้าของตึก ก่อนที่จะตัดสินใจกระโดดลงมากระแทกกับหลังคารถยนต์ก่อนตกลงมานอนหมดสติอยู่กับพื้น สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
ทำไม
แล้วเขาแล้วห้องพี่ได้ล็อกป่ะ
ห้องพี่ล็อก
อ๋อ
ห้องพี่ล็อก
อ๋อพี่อยู่ชั้นห้า อ๋อก็แล้วแล้วห้องข้างๆพี่เปิดได้ป่ะ
พี่ก็เลยว่า ห้องข้างๆพี่ห้องไอ้แหยมห้องแหยมเปิดไม่ได้
อ๋อ
ห้องแหยมเปิดไม่ได้
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเดินลงมาจากตรงไหนใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าเห็นว่ามีผู้หญิงห้องริมเนี่ยเปิดประตูมามองนะริมริมเนี่ยตรงข้ามกับพี่ทองอ่ะ
สนับสนุนข่าวโดย